ไม่เคยรู้สึกว่าการโหลดแพทมันนานขนาดนี้มาก่อนเลยเนี่ย
Two hours later.
อีกนิดเดียว ห้า สี่ สาม สอง ศูนย์ อะไรวะเนี่ย เสร็จแล้ว โอ้โห verify ไปนอนรอแป๊บ ในที่สุด มาเลย มาเลย เออ หิน โหลด เอ้ย มา เย่มาแล้ว สี่จุดหก ซึ่งมาพร้อมกับตู้ใหม่ ซึ่งก็คือ มาแล้วเงามายาเท่าทุลี ท่านพ่อจ๋า ขอดูอาวุธหน่อย อ่า มีอยู่สองอัน เลือกอันนี้สิ ทีนี้ก่อนจะไปทำอย่างอื่นเลย อันดับแรกนะ <laughs> หาสถานที่ก่อน จ้าจาง เราต้องหาสถานที่ที่จะเปิดหาท่านพ่อก่อน ก็คือที่นี่นี่แหละ ดูสิ ผมมีอยู่ เปิดได้สองร้อยโล ให้เลย สองร้อยโล <laughs> เราเปิดหาท่านพ่อที่สถานที่นี้อาจจะออกมาก็ได้นะ ไปเลย ว้าย เป็นสถานที่ที่ดีจริงๆเลย หรือเปล่า สาม สี่ ว้า
ファデュイ執行官だいよん位、召使い Arlecchino だ。
ย <laughs>
ハウス・オブ・ハースの子供たちにはお父様と呼ばれている。
โอ้ย
いい関係を築けることを願っているよ。
ชื่นใจจริงๆเลย
難しいことではないだろう。
<sighs> ชื่นใจ มา ไหนๆก็ออกมาแล้ว ออกมาไวขนาดนี้ ขอตัวอาวุธหน่อยนะ จะหลุดเลทไหมเนี่ย ปะ สิบโล ว้าย อ้าว อาวุธมาเป็นตัวเลย หนัก เจ็ด มาแล้ว อะไรก็ไม่รู้ โอ้โห ทำไมหอกหน้าตามันแปลกๆนะ เอาลองดู เจ็ด สอง สาม เยฮะ ฮะ วาดดับ โอเค โอเค เฮ้ย โอ้ผมไม่น่าซนกับตู้อาวุธเลย จริงๆ เอาหมดเลย ไม่น่าซนกับตู้อาวุธเลย สี่ มิกะออกมาเยอะไปแล้วลูกตู้อาวุธเนี่ย อ่า โอเค จาง โอ้โห ได้มาอันแรกเลยเหลือจะเชื่อ โทษฐานที่ Arlecchino ออกไวสินะ โดนทำโทษไปซะอ่ะเปิดซีต่อแล้วกัน ให้ตายเหอะหมดตัวเลยเนี่ย สุดท้ายแล้วนะ อันนี้คือสุดท้ายแล้วนะ หมดแล้วนะ หมดแล้วนะ Arlecchino ธาตุลม โอเค จีน โอ้โห สี่ห้า อ่ะ เพื่อท่านพ่อเลยนะเนี่ย อ่ะ อาวุธ <laughs>
What did it cost?
Everything.